โอเคครับผมสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะผม วันนี้นะผมเราก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Half Sword นะผมไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่าเนาะ นี่ก็เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดนะทุกคนจากศัตรูนะผมเป็นเกมออกแนวความรุนแรงนิดนึงนะผมเกมเนี้ยนะสำหรับใครที่ไม่ชอบความรุนแรงนะผมก็แนะนำให้ออกจากคลิปนี้ไปได้เลยนะผมว่าเกมนี้ความรุนแรงแบบ100%แน่นอนนะทุกคนนะก็จะมี3โหมดนะผมให้เลือกนะฮะโหมดแรกเลยนะผมก็จะเป็นโหมดแบบ baby นะฮะเป็นโหมดแบบ คนปกติต่อยกันนะผมต่อยตีกันปกตินะผม ไม่มีแบบเลือดตกยางออกนะฮะแล้วก็โหมดที่2นะผมก็จะโหมดประมาณ ฆ่ากันได้นะผมทีเนี้ยนะสามารถใช้มีดใช้อะไรแทงกันฆ่ากันได้เลยนะแล้วก็โหมดที่3นะผมเป็นโหมดที่ โหดร้ายทารุณและก็เถื่อนที่สุดนะผมเป็นการที่ตามรูปเลยนะฮะ อย่างที่ทุกคนเห็นรูปนะผมไม่ว่าจะเป็นแขนหลุดออกจากกันนะผมหรือ หัวหลุดออกจากตัวนะฮะประมาณนี้เลยนะผมซึ่งวันนี้เราจะเล่นโหมดนี้นะผมโหมดโหดร้ายทารุณที่สุดนี่แหละครับผม มาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงจะโหดมันฮาขนาดไหนไปดูกันนะผมฮาไม่น่ามีนะแต่ว่าโหดมีแน่นอนฮะ เอาแล้วผมหลังจากที่เราเข้ามานะผมเราก็จะมาหน้านี้นะผมซึ่งหน้านี้นะผมจะเป็นให้เราเลือกตัวละครนะผมซึ่งจะมีหลายเลเวลมากหลาย tier มากเลยนะฮะ tier แรกเนี่ยจะเป็นแนวแบบยังไงอะ เป็นขอทานนะผมประมาณนี้แหละตามรูปเลยนะเป็นพวกขอทานแบบ ไม่มีชุดเกราะประมาณนี้นะผมจะมีหมัดเปล่าแล้วก็อาวุธ จิ๋มหลิมนิดนึงนะฮะประมาณนั้นพวกแบบมีดเล็กๆน้อยๆอ่ะทุกคนมีดพกอะนะ แล้วผมเข้ามานะผมหน้าแรกเลยนะผมก็จะเป็นหน้าที่ให้เรามาฝึกการต่อสู้ก่อนนะผมนี่นะฮะซึ่งตอนนี้เรามีมือเปล่านะผมก็คืออารมณ์เหมือนมวยไทยฮะประมาณนี้ฮึฮึฮึนี่ฮะเราก็สามารถมา ซ้อมสู้นะผมกับหุ่นไม้ได้ อย่างนี้นะฮะ นี่แบบนี้เลย ประมาณนี้ โอเคตอนนี้นะผมเราฝึกวิชายุทธจบแล้วนะฮะ เก่งแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกับคนเลยแล้วกันนะผม เอาแล้วผมทีนี้เราก็มาเลือกนะผมว่าเราจะไปสู้แบบไหนนะฮะจะสู้แบบนัวเนียหรือจะมาสู้แบบ1-1นะผม นัวเนียเนี่ยซึ่งจะมีแบบสุ่มอาวุธให้ด้วยนะเราต้องไปเก็บอาวุธตามพื้นนะผมเพื่อเอาไป สู้กับอีก4คนอีก3คนที่เหลือนะเดี๋ยวเราจะมาเล่นตรงนี้แล้วกันนะผมว่าเป็น1-1นะผมเป็นแบบหมัดเปล่านะผมประมาณมวยไทยนะฮะโอเคไปดูกันนะผมว่าจะโหดจะเถื่อนขนาดไหนนะ มาครับผมวู้ อันนี้หมัดเปล่านะผมมาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่านะฮะมาดิมาดิพ่อหนุ่ม อันนี้เป็นเล่นแบบออนไลน์นะผมเล่นกับบุคคลทั่วไปนะฮะ ไหวเปล่าไหวเปล่าเชิงเยอะนะเชิงเยอะนะ เชิงเยอะนะ มาดิมาดิกูก็เป็นมวยเหมือนกันเอา รู้จักมวยไทยเปล่าเนี่ยต้นตำรับพนม เตะไปครับผมเตะ <laughs> เอ๊ะ เอาดิเปิดก่อนได้ปูดรู้จักเปล่า มานี่มานี่ กูไม่มึงลุกหรอกนะ หมัดลอยน้ำทุกคน <laughs> เรียบร้อยผมสลบไปดีพ่อหนุ่ม ยังไม่สะใจขอ เตะไปอีกหนึ่งทีฮะ เตะไปครับผม นี่ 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 <laughs> อันนี้เรียกซ้ำร้อยทุกคนโอเคเราชนะนะผมในด่านนี้นะครับผมโอเค เพราะว่าไอคนนี้มันไม่รู้จักนะผมว่าเราเป็นคนไทยนะฮะซึ่งเรานี่คือต้นตำรับมวยไทยเลยนะฮะ ให้รู้ไว้ บ้างว่าไผเป็นไผเอานะผมมาเดี๋ยวเรามาในโหมดต่อไปนะผมทีนี้ซึ่งจะเป็นโหมดแบบนัวเนียนะครับผมแล้วก็โหมดนี้นะผมเราเข้าไปแล้วเราต้องรีบเลยนะทุกคนรีบหาอาวุธนะผมไม่งั้นเราจะตุยนะถ้าเราไม่มีอาวุธ เอาล่ะทุกคนเข้ามาแล้ววิ่งเลยนะผมหาอาวุธนี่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  เราได้ขวานค้อนค้อนค้อนเอานี้ด้วยแล้วกันนี่ ใครมีอาวุธคนนั้นชนะครับผม แบบนี้
Squandrel.
อุ้ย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 2 รุม 1เหรอ ทิ้งขวานไปครับผมเดี๋ยวเราเอาแค่ไม้พอ
Cuckold.
<laughs> แล้วพี่ไปใช้หลังมือทำไมล่ะพี่
Zones. Crikey.
โอเคโอเคพี่ว่าเราถือผิดข้างนิดหน่อยครับผมเราต้องวางก่อน เราต้องถือฝั่งซ้ายครับผมนี่ เราจะได้ฟาดหัวมันแบบนี้ มาดิมาดิ เจ็บไป ท้ายแหลมนะผม เอาละเดี๋ยวเราทุบเลยแล้วกันนะผม เฮ้ย เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็น
Gosh.
เรียบร้อยเข้าหัวผมดอกนี้ มึงอะ มึงอะ มึงอะอย่ามายุ่งกับศพกู
Let me go hence unharmed.
เรียบร้อย โอ้ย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 มาจากไหนเนี่ย
For the love of God, do me no harm, but let me live.
มือเปล่านะเฮ้ยสู้กับอาวุธเหรอเรียบร้อย <laughs> ชนะทุกคนเราเก็บไป4เลยนะผมด่านนี้โอ้โหสุดยอดมาก อันนี้ก็เป็นผู้เล่นปกตินะผมเป็นเล่นออนไลน์กันนะผม เรียบร้อยฮะ เย้ ผมชนะเย้ วู้ฮู้ว้าว เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาอีกรอบนึงนะผมว่าเมื่อกี้เราฟุกหรือเปล่าที่ชนะได้เฮ้ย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 เอาตัวนี้แล้วกันเฮ้ย โอ้ยโอ้ยกัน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  อุ้ย อุ้ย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  อุ้ยเอาโดนหอกเราโดนหอกโอ้ยใจเย็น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  <laughs> ดีนะผมที่เขาตีไม่โดน เรากันได้นะผมใช้นี่กันได้ หรือใช้เป็นอาวุธแบบนี้ก็ได้นะโอ้ยโอ้ยโดนกูไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ยไอ้สัตว์แม่งโดนหน้ากูเต็มๆเลย อุ้ยลุกก่อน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  พ่อหนุ่มลุกก่อนมันจะซ้ำมึงแล้ว โอ้ยอย่าเพิ่งแม่งเอ้ย <laughs> เราโดนซ้ำมาผมเมื่อกี้ ไม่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 เราจะมาตายอย่างนี้ไม่ได้ลุกก่อนพ่อหนุ่ม โอเคครับผมเราลุกได้อยู่ โอเคครับผมเมื่อกี้เราเจ็บนิดหน่อย นี่เฮ้ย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 ใจเย็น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  พี่
I cry thee mercy,
ใจเย็น
for the love of God. Do me no harm, but let me live.
ลอยหลังฮะ
Have mercy on me.
เต็มกระบาล
I pray, let me go hence unharmed.
โอ้ยโอ้ไม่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 โอ้ยไม่อ้าวไม่ โอ้ไม่ อย่าบอก
Unharmed.
โอ้กูแพ้ค้อน เอามีโอกาสลุกได้ทุกคน วางอาวุธก่อนนะผมเพื่อลุก
Let me live.
เพื่อลุกลุกก่อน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 ลุกเร็วลุกเร็วเพื่อนลุกลุก ไม่งั้นมึงจะตุยลุกก่อน
Do me no harm, but let me live.
โอ้พี่ฆ่าผมเลย
Super sad.
โอ้ย
Grant me leave to live. No!
เอ
No harm, but let me live.
เดี๋ยวเรามาเล่นเป็นตัวนี้เลยแล้วกันนะผม มาเล่นเป็นผู้หมวดเลยแล้วกันนะผมเราจะเฮ้ยจ่าไม่ใช่ผู้หมวดดินี่นะผมเป็นจ่าเนาะโอเคอันนี้ พลเรือนทั่วไปนะฮะอันนี้พลทหารอันนี้จ่านะผมนี่เลยนะฮะเอาละมาดูกันนะผมว่าระดับจ่านี่จะเป็นยังไงนะผมมีโล่ขึ้นมานิดนึงนะนี่เลยนะฮะ
For our people's sake.
โหมดแรกเหมือนเดิมทุกคนเดี๋ยวเราไปลอง1-1ก่อนนะผมเดี๋ยวเราค่อยมา battle นะฮะโอเค ลุยกัน1-1นะฮะ ดูกันนะผมว่าจะเป็นยังไงนะผมระวัง1-1อุ้ยอุ้ยโดนแขนเราโดนแขนเรา อุ้ยเชี่ยเราโดนว่ะทุกคนหลายแผลเลยอันนี้เป็นนะอันนี้เป็นนะ อันนี้เป็นนะ โอ้ยเต็มเต็มโอ้โห โอ้ไม่รอดนะผม <laughs> ดูนะผมภาพข้างหลังดูไม่ได้เลยมันสับเรายับเลยดูดิ เอาแล้วผมทีนี้เดี๋ยวเรามาวงนัวเนียนะผมทีนี้ เรามีอาวุธส่วนตัวอยู่แล้วนะผมเข้าไปเราก็วิ่งหนีก่อนเลยนะฮะขั้นตอนแรก เด้เฮ้ผมตั้งการ์ดไว้ก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นพ่อหนุ่มใจเย็นใจเย็น เรียบร้อยผมคนซวย2025 ลุมเขาทำไม เรียบร้อย จากผู้ลุมกลายเป็นผู้ถูกลุม เรียบร้อยครับผมจิ้มหน้าจิ้มหลังเดี๋ยวมันก็ตุย โอ้ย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 เดี๋ยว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  เรียบร้อย เรียบร้อยโอ้ยโอ้ยบ้าเอ้ยเมื่อกี้เราเป็นพวกกันไม่ใช่หรอ อ๋อไม่ไม่ไม่ เราโดนจุดสำคัญนะผมตอนนี้เราโดนจุดสำคัญ โอ้ย เราเริ่มจะไม่ไหว ไม่ สนามยังไม่จบ จบก็ได้วะ ไอ้บ้าเอ้ย โอ้ย เดี๋ยวรอบนี้ผมเราจะไม่1-1นะผมเดี๋ยวเราจะไปลุยนี้เลยนะผม battle กันเลยนะครับผม4 รุม 1นะทุกคน นี่4 รุม 1ทุกคนมาดูว่าพี่จะรอดหรือเปล่านะผมงานนี้ เอาละ เอ้ยโอเคเรามีเกาะด้วยนะผม เฮ้ย ศพแรกอุ้ย ไปก่อนนะผม อุ้ยเชี่ยเอ้ยโดนกูเฉยเลย อุ้ยเราโดนแทงครับผม โอ้ยโอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว โอ้ยชิบหายชิบหาย โอ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ยอย่าให้มันเข้าข้างหลังครับผมถ้าเข้าข้างหลังคือซวยเพราะข้างหลังไม่มีเกาะ ไม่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 โอ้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 สับหัวกันเองแล้วนั่นไอ้ขวานโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ไม่ เอามันแทงกันตายเองครับผมทุกคน แม่งโคตรบื้อเลยแทงตัวเองแทงเพื่อนตัวเองตายนะผม โอ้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 ยตายเลย
I pray, let me go hence unharmed.
ให้ตายเถอะ ไม่ไหวว่ะ เอานะผมเมื่อกี้รู้สึกว่าเราจะไม่ไหวนะผม 4-1 เพราะว่าชุดเรามันยังเบาบางไงตัวเนี้ยข้างหลังมันยังมีแบบเป็นผ้าอยู่นะผมไม่มีเหล็กหุ้มนะฮะเดี๋ยวรอบนี้ เรามาเล่นระดับหัวจ่ายเลยนะผมนี่ชุดแบบอัศวินเลยนะผมอัศวินรัตติกาล มานี่เดี๋ยวเราเป็นเล่นเป็นตัวดาบเลยแล้วกันนะผมแล้วก็ชุดหุ้มเกราะเหล็กนะฮะมาดูว่า 4-1 พี่จะไหวหรือเปล่าไปกันฮะ มาเลยพวกบ้าใครฆ่าลูกน้องกูเมื่อกี้ ย่าประกาศศักดา มา ไม่กลัวพวกมึงหรอก มาชิงนี่ มาย่า มาย่า นี่ครับผมอุ้ยขาขาดนะผมเรียบร้อย ขาขาดไปหนึ่งตัว เรียบร้อยครับผมตัดแขนมัน ฆ่าเพื่อนมึงก่อนเลย คนแรก โอ้ไป ไงล่ะเอามึงไม่ตายหรอมึงไม่ตายหรอ ลุกขึ้นมาทำไม ลุกขึ้นมาทำไม ลุกขึ้นมาทำไมพ่อหนุ่ม
Be not the cause.
<laughs> น้ำแดงหกกระจุย
No!
เรียบร้อยทุกคน <laughs> ตัดขาหายไปข้างหนึ่งนะผมนู่นนะขาข้างหนึ่งอยู่ตรงนี้ <laughs> ไงล่ะมึงเก่งนักแน่จะลุกมาสู้ทำไม อีกข้างหนึ่งใช้ไหมเนี่ยคงไม่ได้ใช้แล้วแหละขอแล้วกันนะเดี๋ยวไปต้มยำคืนนี้ เรียบร้อย <laughs> แม่งโคตรโหดเลยว่ะทุกคนดูดิ แย่งชิ้นส่วนมนุษย์นะฮะโอ้โหสุดยอดน่ากลัวมากเกมนี้ โอ้ใครที่แบบจิตตกนะทุกคนอย่าเล่นเด็ดขาดนะผมเกมนี้ เอาล่ะพวกฉันจะส่งนายไปที่สู่สุคติแล้วกันนะ จะพร้อมหรือยัง เรียบร้อยทุกคน <laughs> แม่งโคตรสยองเลย กลัวกลัว ย่าผมชนะวู้